นิทานอีสปวันนี้เสนอเรื่องผึ้งกับนกเขา วันหนึ่ง ในฤดูร้อนผึ้งตัวหนึ่งผู้รู้สึกกระหายน้ำจึงบินไปหาน้ำดื่มที่ลำธาร ด้วยความรีบร้อนมันจึงลื่นพลัดตกลงไปในลำธารแห่งนั้น มันพยายามตะเกียกตะกายหาที่ยึดเกาะเพื่อให้รอดพ้นจากการจมน้ำ เวลานั้นเองมีนกเขาตัวหนึ่งบินมาที่ลำธารเพื่อดื่มน้ำพอดี นกเขาผู้อารีจึงบินไปคาบใบไม้แล้วหย่อนลงไปในแม่น้ำเพื่อให้ผึ้งยึดเกาะ ขอบคุณท่านมากที่ช่วยชีวิตข้าไว้ ข้าจะไม่ลืมบุญคุณของท่านเลย ผึ้งน้อยบอกกับนกเขา หลายวันต่อมา ขณะที่ผึ้งน้อยกำลังออกหาน้ำหวาน มันก็เหลือบไปเห็นนายพรานกำลังเล็งธนูไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง เมื่อมองตามขึ้นไป ผึ้งก็เห็นนกเขาผู้มีพระคุณของมันเกาะอยู่บนต้นไม้นั่นเอง ผึ้งน้อยจึงรีบบินไปต่อยที่มือนายพรานจนหน้าไม้หล่นลงพื้นไปเลย นับจากนั้นมาทั้งสองก็คบหาเป็นเพื่อนสนิทคอยช่วยเหลือกันตลอดมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่ทำความดีย่อมได้รับสิ่งดีตอบแทนกลับมา ขอบคุณหนังสือดีๆจากศูนย์ส่งเสริมรักการอ่านสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ